สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง บ่าวนาพาพี่น้องมากินหมูกระทะพี่น้อง บุฟเฟ่ต์หมูกระทะพี่น้อง แซ่บๆเลยพุ้นนะ มีทุกอย่างพี่น้อง มีเนื้อเสือ มีหอยลาย มีหอยหวาน เบียร์บุญเย็นๆพี่น้อง กับแกล้มแซ่บพี่น้อง บาร์บีคิวรีสอร์ทพี่น้อง บางนาตราดซอย 21 พี่น้อง หมูกระทะร้อนๆ กุ้งมันๆพี่น้อง กินได้บ่อั้นพี่น้อง บ่จำกัดเวลา แซ่บๆ มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เสือร้องไห้พี่น้อง หอยหวาน ยำปูม้า แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เมนูปิ้งย่างก็หลากหลายพี่น้อง ซีฟู้ดเลยครับผม นี่ตัวทีเด็ดพี่น้อง เสือร้องไห้พี่น้อง หั่นสไลด์บางๆเป็นเส้นแนวนี้ เอามาลวกกับน้ำจิ้มนี่ โอ้ ทีเด็ดแฮงพี่น้อง ใส่กับเบียร์บุญ โอ้ย <laughs> แซ่บคักหลาย กินไปนำ จวดไปพร้อมพี่น้อง พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง จิ้มซีฟู้ด มีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้พี่น้อง ทีเด็ดเลยนี่ เนื้อเสือร้องไห้สะดุ้งพี่น้อง นิ่มๆเลยพี่น้อง มันๆ นุบๆ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ย เอา แซ่บบักอย่างคักพี่น้อง สุดยอดอีหลีเลย ยกให้นัมเบอร์วันเลยพี่น้องนี่ The best เลยนี่ เสือร้องไห้ หั่นสไลด์พี่น้อง มักแต่หม่องบ่จำกัดเวลานะพี่น้อง กินได้บ่อั้นเลย กินได้เรื่อยๆ เต็มที่เลย น้ำกดได้บ่อั้น เนื้อเสือสไลด์ เนื้อไอ้เสือร้องไห้พี่น้อง มาเป็นถาดแนวเลยพี่น้อง เพิ่นหั่นใส่ถาดไว้ หยิบเอาได้เลย มีหลากหลายพี่น้อง เสือร้องไห้ บาร์บี ไอ้เนื้อวากิวเนี่ย หั่นใส่ถาดเป็นเรียบร้อยนะครับ หยิบได้เลยพี่น้อง พุ้นนะ อุ้ย บ่าวนาเอามาเป็นแบบกุลุดเลยพี่น้อง แบบ อุ้ย มักหลาย ติดมันพี่น้อง มันสิแซ่บ มาสะดุ้ง สะดุ้งเนาะ กินกับน้ำจิ้มสุกี้ ป๊าด หอยหวานนี่ก็ตัวใหญ่พี่น้อง หอยหวานเนี่ย หอยแมลงภู่ ไซส์ใหญ่ มาพี่น้อง มาแซ่บๆ บ่าวบ้านนาเด้อ ขออนุญาตปิ้งย่างไปนำ ปิ้งไปพร้อมกินไปนำ แซ่บๆ บรรยากาศชิลๆพี่น้อง บรรยากาศกำลังได้พี่น้อง ลมเย็นวีๆจักหน่อย พี่น้อง จิ้มราดไปแนวเลย เอ้ย แมงกะพรุนพี่น้อง กรึบๆ เลยแมงกะพรุน แมงกะพรุนมันก็เค็มๆ พี่น้อง บ่าวบ้านนามักอีกคือกันพี่น้อง แมงกะพรุนนี่ มันสิกรึบๆ เลย ถ้าบ่มีผ้าขี้ริ้วนี่ก็แทนได้พี่น้อง แมงกะพรุน โอ้ย กรุบๆๆ เลย แซ่บคัก สุดยอด นะ ใส่ใหญ่พี่น้องแมงกะพรุน เอา คักหลาย พี่น้อง ยำปูม้าพี่น้อง ยำปูม้า ฉ่ำๆ เนื้อแบบหวานๆ นะพี่น้อง สุดยอดเลย หวานแซ่บคัก สุดยอดเลย พี่น้อง โอ้ย เนื้อ บีบปูดออกมา โอ้ย <laughs> คัก หวานจ่วยๆ เลย น้ำยำนัวๆ พี่น้อง นะ สุดยอดเลย นี่ทีเด็ดพี่น้อง อันนี้มัก มักคือกันพี่น้อง กุ้งอบวุ้นเส้นพี่น้อง นี่ป๊าด พุ้นนะ ฮ้อนๆ หอมๆ อายทวนๆ เลยพี่น้องเนาะ โอ้ย กุ้งอบวุ้นเส้นพี่น้อง รวมเหมือนกันพี่น้อง รวมหมดทุกอย่างเลยอยู่ในบุฟเฟ่ต์เลยพี่น้อง แซ่บกินฮ้อนๆ หอมๆ พี่น้อง เส้นงามๆ พี่น้อง ไปครับผม กินฮ้อนๆ ลวกลิ้นจักหน่อยได้เถอะ <laughs> พุ้นนะ เส้นพี่น้อง เป่าจักหน่อย โซ่ยไปเลยนี่ แซ่บเด็ด สุดยอดคัก ใส่กำลังพอดีเลยนี่ นี่พี่น้อง เบียร์ฝุ่นๆ เลย เย็นพี่น้อง โอ้ย กินดับฮ้อนพี่น้อง เอาเข้าไป โอ้ย ชื่นใจ มีแฮงหลายตัวนี้ <laughs> สุดเท่านั้นพี่น้อง จวดลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จวดน้ำกินไปพร้อม มันจึงแซ่บ จำๆ ในการได้ที่พี่น้อง กินเข้าไป ทีเด็ด มาเด้อพี่น้อง เบิดสุหม่องสุบ่อน นี่พี่น้อง ทีเด็ดอีกหนึ่งเมนูเลยนี่ หอยหวานจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ กรึบๆ พี่น้อง หอยหวานบ่าวบ้านนาเอามาย่างพี่น้อง ย่างใส่เตาไฟเตาถ่านหอมๆ เลย ยำกรุดๆ แซ่บหลาย แซ่บเหมือนกันครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อนครับผมที่ติดตามรับชมบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์มากๆครับผม ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนากราบขอโทษขออภัยพี่น้อง แซ่บๆนะพี่น้องเนาะ กินไปนำตามสไตล์หนุ่มอีสานนะพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ แซ่บๆครับผม โอ้ย กินเรื่อยๆพี่น้อง นั่งเรื่อยๆ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บนำเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ Channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดซุหม่องซุบ่อนหลายๆครับผม ท้องแซลมอนก็มีพี่น้อง มาย่างหอมๆเลย อย่างเนาะพี่น้องเนาะ ฟังซาวม่วนๆไปนำกันครับผม <laughs> มาวันดีเจเทื่อนี้ เอ้า แซ่บๆพี่น้อง หอยหวานได้การได้ที่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เนื้อในแน่นๆพี่น้อง หวานจั๊วะเลยนี่ มักพี่น้องหอยนี่ หอยหวานพี่น้อง ซีฟู้ดพี่น้อง จิ้มเข้าไป เนื้อใสๆ กรึบๆ สุดเท่านั้นพี่น้อง นี่ ท้องแซลมอนทอดพี่น้อง ราดน้ำยำ ทีเด็ดมากเลย แซ่บพี่น้องนี่ ท้องปลาแซลมอนพี่น้อง เป็นท้องเป็นหนังเป็นน้ำมันพี่น้อง แซ่บๆกรอบๆ นี่พี่น้องมาแล้วพี่น้อง พี่น้องฮู้ว่าหยังนี่ มันไม้ใหญ่มาเด้พี่น้อง แต่ว่าย่างมามันลดหดเหลือน้อยเดียว <laughs> อันนี้เป็นไอ้แมงกะพรุนพี่น้อง แมงกะพรุนย่างพี่น้อง นี่ราดซีฟู้ดแนวเลย โอ้ ได้พี่น้อง แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง ลวกก็แซ่บกรึบๆ ย่างก็สิหอมไปอีกแบบพี่น้อง มันจะมีความ มันมีไอ้ซิก มันจะกรึบๆๆ หอมๆ ควันไฟพี่น้อง ใส่กับซีฟู้ดเปรี้ยวๆ เปรี้ยวหวาน คักหลายพี่น้อง ใส่กับบักอันน้ำอยู่ในแก้วหูพี่น้อง <laughs> โอ้ย ถืกกันปานหยังเลย กินเรื่อยๆ นี่พี่น้องมาทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างพี่น้อง กุ้งเผาพี่น้อง จิ้มกับซีฟู้ดเนี่ย บอกได้เลย สุดเท่านั้นอีหลีพี่น้อง หัวนี่บ่ได้ถิ่มเลยพี่น้อง มันในหัวนี่ จูบบ่ได้เลย ตาแซ่บหลายพี่น้อง นี่ ดูดเอาคักมัน ไม่ถิ่ม
ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ลูกค้ามาห้าท่านนะครับ อันนี้เปิดเลยนะครับ ลูกค้าได้เขย่าลูกเต๋าหรือยังครับ เขย่าแล้วครับ เขย่าอีกทีได้ไหมครับ ซื้ออีกหนึ่งโปรครับพี่ จะได้เขย่าอีกหนึ่งครั้งครับ หนึ่งโปรต่อหนึ่งครั้ง ใช่ครับ เมื่อกี้ด้านในก็ได้ไหมครับ ไฮเนเก้น
นี่พี่น้อง หอยนางรมทรงเครื่องพี่น้อง หวานๆ ฉ่ำๆ ยำๆ โคเล่โคเล่ใส่กันพี่น้อง ขวดจะคำเดียวได้ถาดหนึ่ง โอ้ย เป็นอะไรที่เข้ากันมากๆ พี่น้อง กับน้ำเก๊กฮวยนี่ ขาดบ่ได้ มักหลาย นี่พี่น้อง มันมากินผู้เดียวนะ อยู่มุมเงียบๆ นะ <laughs> นี่พี่น้อง หอยหวานกับท้องปลาแซลมอนย่าง เพิ่นแกะมาเรียบร้อยพี่น้อง ตัวแบบใหญ่ๆ พี่น้อง อู้ย ส่ำฝ่ามือเลยนี่ แบบกรุบๆ เลยนี่ แบบตัวแบบเต็มปากเต็มคำพี่น้อง แซ่บ ซีฟู้ดแบบฉ่ำๆ รสเด็ดๆ ท้องปลาแซลมอนย่างพี่น้อง นี่จุ่มกับซีฟู้ดไปเลยพี่น้อง มันจั่งคัก โซ่เอาไปเลยนี่ อื้อหือ หูหมดเลย มุมเทื่อเดียวสามไม้เลยพี่น้อง สุดยอดหลาย เอา ก่อนจากลาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel เด้อครับผม ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมบ่าวบ้านนาครับผม พ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับผม